วันนี้เราจะมาสำรวจหมายกันนะครับเพื่อนๆ ตาม จี พี เอส นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ขึ้นห้วยเกียนขานต้นน้ำนะเพื่อนๆ เราจะขึ้นไปข้างบนไปดูทำเลดูลักษณะนะครับ เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วที่ผมเคยยิงตรงจุดนี้นะเพื่อนๆ จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่น้ำขึ้นสูงมากนะ เราจะไปสำรวจกันนะครับ ต้องค่อยๆไปนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ถึงหมายนะครับ เราต้อง ไปช้าๆนะ เพราะว่ามีคนยิงบกอยู่นะครับผม แล้วก็มีคนตก เหยื่อปลอมด้วยนะครับ ตีชะโดนะครับ นี่ครับ ลักษณะหมายครับ มีต้นไม้แห้งเต็มเลยครับเพื่อนๆ จุดเนี้ย จุดนี้จะไม่ค่อยลึกนะครับผม ประมาณสัก สองสาม เมตรเองนะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้นี่ลึกมากนะครับ ลึกเป็นประมาณ ห้าหก เมตรครับเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นรอยเป็นคราบเป็นน้ำนะ ข้างบนนู้นนะครับ ทำเลข้างบนนี้คือจะสุดแค่นี้นะครับผม เพราะว่าน้ำจุดเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นต้นน้ำที่ไหลลงมาเหมือนบนสะพานแขวนนะครับ ดูรอบๆครับ ไม้สวยนะเพื่อนๆ คิดว่าคืนนี้น่าจะต้องสำรวจใต้น้ำดูอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยโปปลาออกเมื่อกี้ นี่ครับ ผมก็เดินมาดูนะครับแถวๆนี้นะครับ น้ำแห้งหมดเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขื่อนแม่กวงก็ปล่อยน้ำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ รอยที่น้ำเคยสูงนะครับ ระดับนี้นะครับ ก็ลดลงมา หายไปประมาณสัก สามสี่ เมตรได้ครับ นี่ก็จะเป็นรอยเท้าควายครับ ชาวบ้านก็จะเลี้ยงควายครับ โอเคนะครับ